มาเด้อค่ะ มื้อนี้มีแกงหน่อไม้ใส่บวบ แล้วก็ใส่เห็ดเนาะค่ะ แกงหน่อไม้น้ำยานางเนาะค่ะ ใส่เห็ดเฟือง แล้วก็ใส่บวบแซ่บเลยค่ะ มากินนำกันนะคะ มาเด้อค่ะ ยามแลง 6 โมง แซ่บแซ่บนำกันนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้น้ำยานางเนาะค่ะ ใส่หยังก็ ใส่หมากบวบ ใส่เห็ดฟางค่ะ แบบนัวๆ น้ำข้นๆ เลยเนาะค่ะ ใส่ข้าวเบือเนาะค่ะ แบบนัวๆ เลยค่ะ แล้วก็หมกหน่อไม้เนาะค่ะ อันแบบสูตรโบราณเลยเนาะค่ะ หมกหน่อไม้ห่อใส่ใบเลียงค่ะ ไผฮู้จักเนาะใบเลียง อันเป็นคนโบราณน่าจะฮู้จักเนาะค่ะ ใบเลียงมันสิหอมนะคะ เนี่ยค่ะ แกงหน่อไม้นัวๆ แล้วก็หมกหน่อไม้นัวๆ แล้วก็มีผักนำเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายค่ะ มื้อนี้มากินข้าวอีกแล้วเนาะค่ะ อย่าว่ากันเด้อค่ะ ว่าได้กินแต่แนวเก่าๆ เนาะ ก็มันแซ่บหั้นเนาะ มันก็หนามานำยามนี้หั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สอนออนไลน์ลูกเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีเวลาไปหาเมนูอิหยังมาหลายนะคะ แกงหน่อไม้กำลังฮ้อนๆ โอ้ย นี่ค่ะ แกงหน่อไม้น้ำยานางเนาะค่ะ ข้าวเบือเนาะค่ะ ใส่หมากบวบกับเห็ดฟางค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ พ่อเพิ่นแกงมาให้กิน แล้วก็หมกหน่อไม้เนาะค่ะ เคยเห็นบ่คะ หมกหน่อไม้ห่อใส่ใบเลียงค่ะ แบบสูตรโบราณเลยค่ะ หมกหน่อไม้ห่อใส่ใบเลียงมันสิหอมนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะบัดนี้ อันนี้ก็ฮ้อนๆ พร้อมนี่ ข้าวฮ้อนๆ เลยค่ะ นี่ติ๊บบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ อู้ พุ้นน่ะ ควันไหม อื้อ มาโลดบาดนี่ มีแต่ฮ้อนกับฮ้อนใส่กันมา อู้ มาเด้อค่ะเนี่ย ฮ้อนๆ ใส่กันโลด ข้าวก็ฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนๆ แม่กินเลยติ
กินโลด
แกงหน่อไม้นี่พ่อเพิ่นแกงให้กินเนาะค่ะ แต่ว่าหมกหน่อไม้น้าเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ เบิ่งข้าวฮ้อนๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ เป็นควันอยู่ เห็นบ่ค่ะ ฮ้อน กินมาก็บ่ทัน มันฮ้อน คุยคำใหญ่ๆ ค่ะ หมกหน่อไม้ หอมปลาแดก คุยอีก ช่วงนี้หน่อไม้มันหลายเนาะค่ะ หน่อไม้เห็ดเกิด ข้าวฮ้อนแฮง อาหารคลีนๆ ค่ะ มีแต่ผัก มีแต่หญ้า ได้อยู่ค่ะ สิไปกินอยู่สวนอันหน้าเฮือนก็มันฮ้อนนะ ขนาดนี้กินอยู่ห้องแอร์ก็ยังฮ้อน ฮ้อน คำใหญ่ๆ โลดจ้ะ มันฮ้อนเนาะ มันคุยยังบ่ได้ มันฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน หมกหน่อไม้ก็ฮ้อน พ่อเพิ่นไปหามาไว้ให้แกงตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ บ่ถามลูกเลยว่าลูกอยากกินเมนูหยัง <laughs> ขอบคุณพ่อหลายๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่เนี่ย ควันยังขึ้นอยู่นะ ประเทศไทย แซ่บแฮง กินข้าวฮ้อนๆ หมกหน่อไม้ฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นี่นะ คุยคำใหญ่ๆ
เครื่องมันเลย
อืม แซ่บแฮง เหงื่อเต็มเลยค่ะ ข้าวเหนียวคำหนึ่งในคู่เลยค่ะ หมกหน่อไม้ ยังบ่เซาฮ้อนอยู่เลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บค่ะแซ่บหลาย เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะแซ่บหลาย บ่ท้อถอย มันแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนค่ะ โอ้มันนี่11คนขึ้นมาอีกแล้วบ่
เพิ่นไม่ได้มาแต่เมืองนอกเลยมา
อืม ขอโทษนะ ทั้งฟังข่าวทั้งกินน่ะนะค่ะ มากินข้าวไหมลูก เพิ่งอิ่มเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก นะ
สวัสดีครับ
ครับลูก ใส่แว่นตาอันกรองแสงนะคะสั่งไม้เพิ่นเนาะของเรื่องกับเล่นเกมหลาย เริ่มอิ่มแล้วค่ะ กินคำใหญ่หลาย แล้วค่ะพอกินน้ำเข้าไปปุ๊บนี่กินน้ำเบิดแก้วหนึ่งปุ๊บนี่ อิ่มเลย ฟูเลย นี่แหละค่ะวิธีลดน้ำหนักกินน้ำหลายๆบัดนี้สิ ขออันนั้นได้บัดนี้ขอจบคลิปเลยได้ค่ะเพราะว่ามันก็หลายนาทีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมีเวลาสิเฮ็ดแนวอื่นที่มันบ่แม่นเมนูเดิมๆให้เบิ่งดอกเด้อค่ะอยากกินอัน ยำขนมจีนหมูยออยากกิน อัน น้ำยาปลาปลากระป๋องใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นอยู่ค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ค่ะเพราะว่าอยากกินแต่ว่าช่วงนี้สอน เรียนออนไลน์ลูกกับหลานชายเนาะค่ะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาไปไสเนาะค่ะอยู่แต่ในห้องนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กันทุกมื้อทุกมื้อแล้วค่ะ ติดตามกันไปจั่งซี้โดนๆเด้อค่ะเดี๋ยวจะกลับไปบ้านของทุกคนแล้วค่ะมาเม้นไว้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ